สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้จะมีอยู่ สี่ คู่สองมุมนะเสาร์วันนี้คู่แรกครับพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับท็อตแนมสเปอร์กับเวลาหกโมงครึ่งครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษครับแบรนท์ฟอร์ดพบกับแอสตันวิลล่าครับในเวลาสามทุ่มตรงครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวเลยครับอาร์เซนอลพบกับลีดส์ยูไนเต็ดครับในเวลาห้าทุ่มครึ่งครับคู่แรกนะครับเป็นรายการสเปนครับเรอัลมาดริดพบกับบาร์เซโลนาครับในเวลาตีสองครึ่งครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
ส่วนคู่แรกของในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษครับรอบที่สองระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับท็อตแนมสเปอร์ครับพรีเมียร์อังกฤษคู่บิ๊กแมตช์น่าจับตามองแมนเชสเตอร์ซิตี้จากฝูงตารางเปิดบ้านรับการเยือนของท็อตแนมสเปอร์รองจากฝูงเกมนี้ทั้งสองทีมต่างต้องการสามแต้มเพื่อรักษาฟอร์มการเริ่มต้นฤดูกาลอันยอดเยี่ยมและรักษาตำแหน่งบนหัวตารางต่อไปครับผลงานเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองสิบห้าครับในรายการพรีเมียร์ลีกแมนซิตี้ครับบุกเอาชนะท็อตแนมสเปอร์ไปได้ถึงหนึ่งประตูศูนย์ครับภาพรวมเจอกันหกเกมหลังสุดในทุกรายการแมนซิตี้มีสถิติชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองขณะที่ท็อตแนมสเปอร์ครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามโดยมีเกมที่แมนซิตี้ครับเปิดบ้านแพ้กับสปอร์ไปถึงศูนย์ประตูต่อสี่ครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองสี่สวัสดีฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายได้แก่เกลสัน มอร์เกรา มาคัส เบดิเลดี้คาวิน ฟิลิป โจชัว วิลสัน เอสแปน ยาโก วาริโอ ซาวิโอ โรเมรา เดโอริเวลา มาเตโอ โควาชิก โรดิโก เฮนเดช แล้วก็ฟิลฟอร์เดนทั้งหมดจะมาระบบสี่ต่อสามต่อสามครับแต่งานใช้งานตัวของเบลโดชิวานิโคลัส กอนซาเลส ทิชานี่ ไรเดอร์สแนวรุกจะวางออสการ์บ๊อบกับเออร์ลิงฮาลันด์แล้วก็เจเรมี่โดกูในทั้งสองเกมวันนี้ครับส่วนที่ฝั่งท็อตแนมสเปอร์ครับโทมัสแฟรงก์กุนซือของท็อตแนมสเปอร์เกมนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บเช่นกันเลยครับได้แก่เจมส์แมดดิสัน มานอลโซโลมอนเรียนคูรูเชฟสกี้ไบรอันกิลอายุโนมาเดสนีโอโดกีเดนสการเรตไคโตะทาไคลาดูรากูชินครับว่าทั้งหมดจะมาระบบห้าต่อสามต่อสองครับในการใช้งานตัวของปาเปซาโรดิโกเบนตันกรูลูคัสเบิร์กวอลคู่กองหน้าเป็นริชาร์ดเดออันเดรสแล้วก็โมเมดดูคุสได้รับสองเกมวันนี้ครับฟอร์มสุดครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่หนึ่งเกมล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะบูแฮมตันสี่ต่อศูนย์ครับในพรีเมียร์ลีกฟอร์มหกเกมหลังสุดด้วยกันชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ชนะมาสองเกมติดยิงประตูได้แปดเกมติดภาพรวมแมนซิตี้ชนะแปดเกมในสิบเกมหลังสุดฟอร์มถือว่ายอดเยี่ยมมากครับพร้อมเดินหน้ารุ้นแชมป์ท็อตแนมสเปอร์อันดับที่สองเกมลีกล่าสุดท็อตแนมสเปอร์เปิดบ้านชนะเบลลี่สามต่อศูนย์ในพรีเมียร์ลีกฟอร์มเกมหลังสุดรวมด้วยการชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งยิงประตูได้สองเกมติดฟอร์มเกมเยือนไม่ชนะกันมาสองเกมติดฟอร์มโดยรวมยังไม่ครบเส้นควาครับมีปัญหาในเกมเยือนในนอกจากนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการสามแต้มเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงและ สร้างความได้เปรียบในช่วงต้นฤดูกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในปัจจุบันขณะที่ท็อตแนมสเปอร์ครับเพิ่งเก็บชนะในบ้านมาได้ก็หวังเพื่อจะผลงานและเกาะกลุ่มตารางบนไว้แต่ฟอร์มการเล่นนอกบ้านยังเป็นจุดที่น่ากังวลครับเกมนี้ครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายครองเกมและเดินหน้าบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องโดยมีเออร์ลิงฮาลันด์เป็นคีย์แมนและรุกที่พร้อมจะสร้างสรรค์เกมรุกอันตรายได้ทุกเมื่อส่วนท็อตแนมสเปอร์ครับเน้นตั้งรับรอโอกาสโต้กลับจากริชาร์ดริสันแล้วก็โมฮัมเหม็ดคูดูสครับอย่างไรก็ตามครับด้วยความพร้อมที่เหนือกว่าโอกาสที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเก็บฟ้าชัยชนะในบ้านมีสูงมากสกอร์ได้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะท็อตแนมสเปอร์สองต่อศูนย์ครับพร้อมต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวนะครับระหว่างแบรนท์ฟอร์ดพบกับแอสตันวิลล่าครับแบรนท์ฟอร์ดประเดิมฤดูกาลใหม่ด้วยความผิดหวังต้องการรับมือออกสตาร์ทได้อย่างเยี่ยมแย่พวกเขาต้องการชนะในบ้านเรียกความสนใจและขยับพ้นจากโซนท้ายตารางส่วนแอสตันวิลล่าก็ต้องการชนะเหมือนกันเพื่อเก็บสามแต้มแรกของเลือกการหวังในการไปเล่นฟุตบอลยุโรปต่อไปครับพวกงานเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดแบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าไปศูนย์ต่อหนึ่งครับในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่แปดมีนาคมปีสองพันห้านี่เองครับหากนับเฉพาะการพบกันในห้าเกมหลังสุดแบรนท์ฟอร์ดยังไม่สามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าได้เลยครับโดยเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่สวัสดีฝั่งแบรนท์ฟอร์ดครับคริสแอนดูครับกุนซือของแบรนท์ฟอร์ดเกมนี้ยังขาดผู้เล่นหลายรายครับได้แก่นิโคลัสโดมิเกรชวิตาลียาเนลกุสตาโวนูเนชฟันเดชโกเมชโยอันวิซาอีธานพินอกก็เอ็ดมันเพริชแม็กโฮมาเขาลงจำนวนสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแต่งานใช้งานตัวของเยเกอร์ยาโมยุกมาเทียสเจนเซนเนรุจวังควีนรูพีพอตเตอร์แอนโตนิโอมิรัมโบฟาบิโอคาวาโยโดยมีอีกอร์เตียโกเป็นกองหน้าตัวบอลและสองเกมนี้ครับถ้าที่ฝ่ายแอสตันวิลล่าครับอุไนมิรีกุนซือของแอสตันวิลล่าเกมนี้ไม่มีตัวของเอสซีคอนซาที่ติดโทษแบนรวมไปถึงผู้เล่นบาดเจ็บอย่างอเล็กซานเดอร์โมเรโนโรเบล่าลูอิสดับบินอันเดรสกาเซียรอสแบกกี้เขาต้องจำนวนสี่ต่อสอง สามต่อหนึ่งครับแต่งานใช้งานตัวของอัมดูโอนาน่าบูบาคาคามาร่าเนรุชวังมอร์แกนโรเจอร์โยรีเตเรมองจอห์นแมกินโอริวัตกินบิยอนตอเป้าและสองเกมนี้ครับส่วนการแบดฟอร์ดอันดับที่สิบเจ็ดเกมล่าสุดแบดฟอร์ดบุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งต่อสามครับฟอร์มเกมหลังสุดเมื่อการชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองส่วนในหกเกมหลังสุดชนะศูนย์เสมอสองแพ้สี่ฟอร์มถือว่าย่ำแย่ไม่คงเส้นคงวาครับแอสตันวิลล่าอันดับที่สิบครับเกมล่าสุดแอสตันวิลล่าเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดศูนย์ต่อศูนย์ครับฟอร์มเกมหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งส่วนในหกเกมลีกหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองเขากำลังไม่ชนะกันมาสองเกมติดฟอร์มนึงถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาเท่าที่ควรในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลครับในวันนี้ครับแบดฟอร์ดต้องการสามแต้มอย่างยิ่งเพื่อหลีกเลี่ยงการจมอยู่ท้ายตารางพวกเขาพยายามใช้ความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านแต่ฟอร์มโดยรวมยังน่าเป็นห่วงครับโดยเฉพาะปัญหาเกมรับที่คาร์ดิเอสตันวิลล่าครับแม้จะยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้แต่คุณภาพทีมและฟอร์มโดยรวมดูดีกว่าพวกเขามาเกมเยือนพร้อมความมุ่งมั่นเก็บชนะแรกก็ได้โดยมีโอลิวัตกินเป็นคีย์แมนในแนวรุกสร้างความแตกต่างกันที่แอสตันวิลล่าในฝ่ายครองเกมแล้วเปิดเข้าใส่ส่วนแบดฟอร์ดน่าจะเล่นเกมตั้งรับรอโต้กลับเร็วครับแต่ด้วยฟอร์มที่ไม่ดีและปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายทำให้แอสตันวิลล่ามีโอกาสสูงที่บุกเก็บมาชัยชนะได้ก็ได้กับแบดฟอร์ดแพ้แอสตันวิลล่าศูนย์ต่อหนึ่งครับส่วนต่อแอสตันวิลล่าครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวเลยครับระหว่างอาร์เซนอลพบกับลีดส์ยูไนเต็ดครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สองปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของรียุ้งทองลีดส์ยูไนเต็ดครับเกมนี้เจ้าบ้านอาร์เซนอลต้องการเก็บชนะเพื่อรักษาฟอร์มและเกาะกลุ่มตาราง อย่างต่อเนื่อง ส่วนทีมเยือนลีดยูไนเต็ดหวังจะทำผลงานได้ดี เพื่อสร้างความมั่นใจฤดูกาลนี้และทำอันดับให้ดีขึ้นไปในตารางคะแนนครับวันเจอกันครับเจอกันล่าสุดทั้งสองทีมเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนปี สองสิบสาม ในพรีเมียร์อังกฤษอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะลีดยูไนเต็ดไปได้สี่ต่อหนึ่งครับภาพรวมเจอกันของเกมหลังสุดอาร์เซนอลเป็นฝ่ายที่ชนะได้ทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับโดยเฉพาะเกมในบ้านที่ไม่ทำตูใส่ลีดได้มากสถิติฝ่ายอาร์เซนอลครับมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลเกมนี้มีตัวของเกเบรียลเฟร์นันโดเดจิซัสไคฮาเวิร์ดที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนผู้เล่นในหนึ่งพร้อมลงสนามมาในบทสี่ต่อสามต่อสามครับได้งานใช้งานตัวของมาตินเอเดนการ์ดมาตินชูเบเมนดี้ดิเคนไรส์นารุชวังบุกโยซาก้าวิกเตอร์กิโคเรสกาเบรียลเตโรโดมาตินาเชวาครับและสองเกมนี้สถิติฝั่งลีดยูไนเต็ดครับดานิเอลฟาเก้กุนซือของลีดยูไนเต็ดเกมนี้มีตัวของนาธานเบเกอร์สันเฮริสันอาร์มสตรองที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะไปสี่ต่อสาม สามครับดังการใช้งานตัวของอันตอนสตาร์กอีธานแอมพาดูอาโอธนากะนารุจวังเด็กนันวิลฟรีดยอนโตจูอาเปรูดานิเอลเจมส์และสองเกมนี้ครับฟอร์ส่วนการอาร์เซนอลอันดับที่ หก เกมล่าสุดอาร์เซนอลบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งศูนย์ครับในพรีเมียร์ลีกฟอร์มเกมล่าสุดชนะสี่เสมอศูนย์แพ้สองชนะมาสองเกมติดยิงประตูได้สามเกมติดฟอร์มเลยถือว่าทำได้ดีในช่วงออกสตาร์ทครับลีดยูไนเต็ดที่เจ็ดครับเกมล่าสุดลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันหนึ่งศูนย์ครับในพรีเมียร์ลีกฟอร์มเกมล่าสุดชนะสามเสมอสามแพ้ศูนย์ไม่ชนะมาหกเกมติดฟอร์มเลยถือว่าอยู่ในช่วงที่มั่นใจและทำงานได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องครับในนี้ครับอาร์เซนอลต้องการเก็บสามแต้มเพื่อรักษาโมเมนตัมและเกาะกลุ่มของตารางอย่างมั่นคงครับโดยมีปัญหาเกมลีกบางบ้านบางนัดครับแต่ด้วยคุณภาพศักยภาพที่เหนือกว่าของทีมและสถิติการเจอกันเน้นการครองบอลและเดินหน้าบุกเข้าใส่หวังทำประตูให้เร็วโดยมีบุกโยซาก้ากับวิกเตอร์เกลเคเรสครับคาดว่าเป็นตัวความหวังในการทำประตูฝั่งลีดครับแม้จะอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีไม่แพ้ใครแต่หกเกมหลังสุดกลับมาเยือนถิ่นเอมิเรตสเตเดียมถือเป็นงานหนักมากครับจะเน้นตั้งรับรอโอกาสโต้กลับใช้ใช้ความสามารถของโจอาเปรูกับแดเนียลเจมส์ครับอย่างไรก็ตามครับด้วยความได้เปรียบการเป็นเจ้าบ้านและคุณภาพของขุมกำลังอาร์เซนอลได้เป็นฝ่ายเก็บชนะไปได้ในท้ายที่สุดครับสกอร์ได้ครับอาร์เซนอลชนะลีดยูไนเต็ดสองศูนย์ครับแล้วต่ออาร์เซนอลครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับระหว่างเลบันเต้พบกับบาร์เซโลนาครับเลบันเต้สถานการณ์ไม่สู้ดีนักในลาลิกาสเปนโดยเพิ่งประเดิมด้วยความพ่ายแพ้มาถึงสามแต้มแรกครับเพิ่งต้องการสามแต้มแรกครับเพื่อขยับอันดับให้หนีจากโซนท้ายตารางค่ะที่บาร์เซโลนาเนี่ยแชมป์เก่าของฤดูกาลต้องการเก็บชนะอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาตำแหน่งหัวตารางและสร้างความมั่นใจในฤดูกาลใหม่ครับพอเจอกันครับเจอกันทั้งสองทีมใหญ่บาร์เซโลนาบุกเอาชนะเลบันเต้ได้ถึงสามต่อสองครับเมื่อเดือนเมษายนปี สองสิบสองพอเราเจอกันห้าเกมหลังสุดในลาลิกาครับบาร์เซโลนาทำผลงานได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนโดยชนะสี่เสมอหนึ่งมีแพ้เพียงครั้งเดียวให้กับเลบันเต้ครับส่วนที่ฝั่งเลบันเต้ครับคูเลียนกาเรโรกากุซือของเลบันเต้เกมนี้ไม่ต้องอัลฟอนโซเวกัสจอห์นอันเดอร์โอเรียซากริสเควินอากาเรียกาโกดูเน่คอเดปูอารันมาโตโรมีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาเราสามต่อสี่ต่อหนึ่งต่อสองครับและการใช้งานตัวของโมโนเอลชานเชสเดลาเปียโอเรียเรเซกิโอโรซาโนเยเรมีทิริยันโดยมีพาโบมาติเนชอันเดสเป็นตัวเกมลุกอยู่กองหน้าตัวเป้าอย่างโรเมโรบากูอาและสองเกมนี้ครับสวัสดีฝั่งบาร์เซโลนาครับฮันดี้สเตอร์ฟีกุซือของบาร์เซโลนาเกมนี้ไม่มีตัวของโรเบิร์ตเดวานดอฟสกี้มาร์คอันเดเทสเกนดานิเอลโรดริเกสที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของฟังกี้เดยองเปโดกอซาโล โรเปชนารุจวังลาฟินยา ดานิเอลโอโมลามินยามาโดยมีเฟรันตอเรชเป็นกองหน้าตัวเป้าและสองเกมนี้ครับฟอร์มสุดครับเลบันเต้อันดับที่สิบสี่ครับเกมล่าสุดเลบันเต้บุกไปแพ้อาราเบสหนึ่งต่อสองครับในรายการสเปนฟอร์มล่าสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ไม่ชนะมาห้าเกมติดแพ้มาสองเกมติดทีมตัวได้มากกว่า สองจุดห้า ประตูจากแปดประตูจากสิบเกมหลังสุดฟอร์มโดยรวมแล้วถือว่ายังไม่น่าประทับใจเริ่มฤดูกาลด้วยความพ่ายแพ้ครับบาร์เซโลนาที่หนึ่งครับเกมล่าสุดบาร์เซโลนาบุกไปชนะมายอร์กาสามต่อศูนย์ในรายการสเปนฟอร์มเกมหลังสุดรวมถึงการชนะหกเกมติดยิงตัวได้ยี่สิบเกมติดฟอร์มโดยถือว่ายอดเยี่ยมมากมีเกมรุกที่ดุดันเกมรับที่เหนียวแน่นในหลายเกมครับในเกมนี้ครับเลบันเต้เพิ่งแพ้มาในเกมเปิดฤดูกาลยังไม่ชนะใครเลยครับในลีกมาหลายเกมติดต่อกันแล้วจะต้องเปิดบ้านรับมือกับบาร์เซโลนาครับที่กำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรงและต้องการรักษาตำแหน่งจ่าฝูงแม้ว่าเลบันเต้จะได้เล่นในบ้านแต่ฟอร์มของทีมยังไม่โคเซ่โฮมามีปัญหาเกมรับเกมนี้ครับว่าเลบันเต้น่าจะตั้งรับอย่างรัดกุมรอโอกาสโต้กลับแต่ด้วยคุณภาพทีมและความได้เปรียบในเชิงบอลของบาร์เซโลนาเนี่ยที่นำโดยแฟรงกี้เดยองและแนวรุกหลายรายอย่างลามินยามานเฟรันตอเรสน่าจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกเข้าใส่และสร้างโอกาสทำประตูได้มากกว่าครับสกอร์แรกครับเลบันเต้แพ้บาร์เซโลนาศูนย์ต่อสองครับฟอร์มต่อบาร์เซโลนาครับและการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจบนี้ครับหากใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจพวกผมในการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจบนี้ครับสวัสดีครับผม